สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ Honda Civic Dimension นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์สี่ Vti นะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคาเงินสดงดต่อรองนะคะ รถไม่เคยชนหนักค่ะ สีไม่สวยนะคะ ต้องอาบน้ำใหม่นะคะทุกท่าน เครื่องยนต์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซีซีนะคะ ไมล์แท้เพียง สองแสนแปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เดินทางไกลได้สบายเลยนะคะทุกท่าน เกียร์ Auto เข้าง่ายๆ ขับนิ่มๆได้ทุกเกียร์นะคะ ไม่ต้องรอค่ะ ช่วงล่างขับดีนะคะ ไม่มีเสียงดัง เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังนะคะ ภายในนะคะ เก็บคู่หน้าสวยเลยนะคะ ไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะคะ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะทุกท่าน ราคาเงินสดนะคะ ดูสีสันรอบคันประกอบการตัดสินใจกันไปก่อนนะคะทุกท่าน สนใจนัดดูรถได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ รถอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ บางแสนอ่างศิลานะคะทุกท่าน เล่มเอกสารนะคะ ต้องรอจากเงินติดล้อประมาณ สิบสี่ วันนะคะ ภาษีพรบปี หกสาม นะคะ เดือนธันวาปี หกสาม นะคะ ณ วันที่ลงนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ยี่สิบสี่ พฤศจิกา หกสี่ นะคะ ทุกท่านนับต่อไปอีก สิบสี่ วันนะคะ ได้เล่มเอกสารชุดโอนนะคะ ตอนนี้ดูประกอบการตัดสินใจไปก่อนก็ได้นะคะ ทุกท่าน ท่านใดสนใจก็สามารถไปดูรถทดลองขับกันก่อนได้เลยนะคะ เบอร์ติดต่อนะคะ อยู่ที่ใต้คลิปนี้นะคะ เป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ทุกท่าน ท่านใดสนใจก็ติดต่อไปสายตรงหาเจ้าของรถได้โดยตรงเลยนะคะ ไม่ต้องผ่านนายหน้า ไม่ต้องผ่านคนกลางนะคะ แอดมินแนะนำให้ไปดูรถด้วยตนเองประกอบการตัดสินใจก่อนนะคะ ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ